สวัสดีครับ ผมแสงทวี ปันสมคิดนะครับตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการครับสำหรับ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์นะครับ วิทยาลัยการอาชีพเชียงรายนะครับ สถาบันอาชีวศึกษาภาคเหนือ2นะครับ โครงการพัฒนาครูสมรรถนะครูอาชีวศึกษาสู่มาตรฐานอาชีพโดยการฝึกประสบการณ์ครับร่วมกับสถานประกอบการ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2560สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาการฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการครับผมได้ไปฝึกประสบการณ์ที่บริษัททาราลำพูนอีซูซุเซลส์นะครับจำกัดครับ ซึ่งตั้งอยู่ เลขที่ 118 หมู่ 13 นะครับ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เชียงใหม่ลำพูนครับตำบลเมืองคาแจ้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ สำหรับลักษณะงานและประเภทธุรกิจที่ ไปฝึกประสบการณ์ก็คือ งานซ่อมบริการรถยนต์อีซูซุนะครับ ก็ประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือรถในส่วนของรถกระบะ และก็รถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ สำหรับ ผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือนายชัยณรงค์มีเงินทองครับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการครับ ก็จะเป็นเจ้าของครับสำหรับ คนที่สองก็คือนายตำแหน่งผู้จัดการศูนย์บริการครับ ก็จะทำหน้าที่ในการเป็นวิทยากรให้กับผมนะครับในการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ สำหรับการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ ผมได้ไปฝึกประสบการณ์เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน จนถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ครับจำนวน 15 วันนะครับ สำหรับการฝึกประสบการณ์ ในครั้งนี้ครับก็จะมีประเด็นการเรียนรู้ที่จะเข้าไปในสถานประกอบการก็คือ 1. ผลผลิตของสถานประกอบการ และการนำไปใช้ในหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ในตำแหน่งงานที่ได้รับมอบหมายพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพนะครับ อันที่2ก็คือระบบต่างๆของสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องนะครับ อันที่3คือเทคโนโลยีงานนะครับ อันที่4นะครับก็คือการวางแผนการปฏิบัติงาน อันที่5ทักษะที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพที่ปฏิบัติ อันที่6การสื่อสารการปรับตัวเข้ากับสถานประกอบการนะครับ อันที่7นะครับเทคนิคงาน อันที่8วิธีการพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานคือการนำเสนอ อันที่10ก็คือความสามารถในการเป็นผู้นำพร้อมกับการปฏิบัติตนในการทำงานในสถานประกอบการนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 11 หัวข้อที่ผมก็จะต้องเข้าไปฝึกประสบการณ์ สิ่งที่จะ ได้จากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ก็คือ เรื่องของความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานครับ ซึ่ง ที่ผมไปฝึกประสบการณ์คือในตำแหน่งพนักงานช่างรถยนต์อีซูซุครับ มีด้วยกัน2ส่วนคือรถกระบะ และก็รถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ ก็จะแบ่งด้วยกัน3หัวข้อนะครับ ในส่วนแรกก็คือรถอีซูซุรถกระบะเรื่องของการตรวจเช็คบริการตามระยะทาง เช่นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ การเปลี่ยนน้ำยางหม้อน้ำการไล่ลม การตรวจเช็คเบรก และระบบคลัตช์นะครับ งานซ่อมบริการ งานเปลี่ยนแผ่นคลัตช์รถยนต์ งานปรับตั้งวาล์วนะครับ งานศูนย์ล้อรถยนต์ ตั้งมุมล้อ การเปลี่ยนยาง การถ่วงล้อนะครับนี่คือ ในส่วนของรถกระบะอีซูซุนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ครับ เรื่องของการตรวจเช็คบริการตามระยะทาง เช่นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันไล่ลม การตรวจเช็คเบรก การไล่ลมเบรกนะครับ การเปลี่ยนไดเออร์แอร์นะครับ การเปลี่ยนน้ำมันเบรกและคลัตช์นะครับ ต่อไปก็เป็นงานบริการ อย่างเช่นการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์รถยนต์ งานปรับตั้งวาล์วงาน เปลี่ยนจระบีลูกปืนล้อ งานเปลี่ยนผ้าเบรกเป็นต้นนะครับ สำหรับงานที่เป็นงานซ่อมหนักก็อย่างเช่นการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับ การถอดกรอบ เกียร์นะครับ ในรถ บรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ครับ ในส่วนของข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการปรับตัวเข้ากับสถานประกอบการครับ เรื่องของ จะมีในส่วนของ การเข้าแถวการชี้แจงทำความเข้าใจ และก็เรื่องของการปฏิบัติงานนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เรื่องของการวางตัวและการปฏิบัติงานนะครับซึ่งครูที่ ครู มีมนุษยสัมพันธ์ครับ เรื่องของการวางตัวท่านผู้จัดการนะครับ พนักงานช่างหัวหน้าช่างครูฝึกในสถาน การรักษาสภาพแวดล้อม อย่างเช่น การ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่องมีที่เก็บนะครับ ก็จะ สถานประกอบการก็จะมีที่เก็บนะครับ ที่เป็นเฉพาะสำหรับการเก็บ น้ำมันเครื่องเก่าจระบีเก่า แล้วก็การ ทำความสะอาดพื้นที่การทำกิจกรรมร่วมกับสถานประกอบการนะครับ ในกิจกรรมในการในสถานประกอบการบริษัท ธาราลำพูนอีซูซุเซลส์จำกัดครับ ก็เข้าแถวเวลา 7:50 น.ครับ แล้วก็ ถึงเวลา 8:10 น.ครับเริ่มต้นครั้งแรกก็จะ รองผู้จัดการก็จะมีการนำ การออกกำลังกายนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 5 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ผู้จัดการศูนย์บริการนะครับ ก็จะทำการจะ ชี้แจงและแจ้งข่าวสารเรื่องการปฏิบัติงานประจำวันครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆครับ ให้กับ พนักงานหัวหน้าช่างครูฝึกในสถานประกอบการตลอดจนพนักงานครับ ให้ได้การ หากมีปัญหาข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถาม ในกิจกรรม ในสถานประกอบการนะครับ ที่ผมไปฝึกงานก็จะมีในตามในภาพก็จะมีเรื่องของการล้างชิ้นส่วนครับ งานตีเส้นครับ ที่เป็นเครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในศูนย์บริการครับ ซึ่งมันอาจจะลบเลือนไปนะครับ ก็ต้องทำการทาสีใหม่นะครับ พร้อมสำหรับการตรวจเยี่ยมจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุ เซลส์ครับซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับ เรื่องของ การบริการนะครับ ในส่วนนี้ก็อย่างเช่น การเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นในรถกระบะต้องไปเบิกอะไรครับ หรือวัสดุนะครับ มาครับแล้วทำการอย่างเช่น น้ำยาหล่อเย็น มาผสมครับ น้ำยาหล่อเย็น1ส่วน แล้วก็น้ำ1ส่วนมาผสมกัน แล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นครับ ก็จะต้องเติมน้ำให้เต็มในหม้อน้ำนะครับ จนฟองอากาศหมดนะครับ ทั้งหม้อน้ำแล้วก็หม้อพักนะครับ หลังจากนั้นทำการติดเครื่องยนต์ประมาณ 15-30 นาทีนะครับ รอจนกว่า ในระบบไม่มี ไอ้ ลมนะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับ ก็ถึงจะทำการ ปิดฝาหม้อน้ำแล้วก็ ตรวจเช็คและทำการส่งมอบให้กับลูกค้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นงานเปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับ ก็จะมีการถอด เพลา กลาง ชุดเกียร์นะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็ค ผ้าคลัตช์ชุดกดแผ่นคลัตช์ตลอดจนซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับ สำหรับการ ตรวจเช็คถ้ามีการรั่วก็จะต้องทำการถอดซีลข้อเหวี่ยงหลังออกครับ โดยใช้เครื่องมือพิเศษ แล้วก็ทำการประกอบโดยใช้เครื่องมือพิเศษในการประกอบซีลใหม่เข้าไปนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ ค้อนหรือว่า เครื่องมือธรรมดาทำการประกอบซีลเข้าไปได้นะครับ เพราะจะทำให้เกิดการรั่วนะครับ การเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์นะครับ อันนี้คือรูปภาพของการ ปฏิบัติงานในการถอด ชุดคลัตช์ชุดเกียร์นะครับทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ ต่อไป งานเปลี่ยนกรองเกียร์และน้ำมันเกียร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนกรองเกียร์ อัตโนมัติทุก 100,000 กิโลเมตรครับต่อไปงานเจียร์จานเบรกนะครับ งาน เปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็มีการถ่วงล้อนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเป็นต้นครับ งานตั้งศูนย์ล้อนะครับ ก็จะตั้งศูนย์ด้วย เครื่องตั้งศูนย์ยี่ห้อฮอฟแมนนะครับ ก็จะมีการตั้งกล้องนะครับ ตัวรับสัญญาณกล้อง แล้วก็ การหมุนพวงมาลัยนะครับ ก็จะปรากฏค่าของมุมล้อมุม toe caster camber ต่างๆครับ เราก็ทำการปรับตั้งให้ได้ค่าตามสเปคนะครับ ต่อไปในส่วนของรถนะครับ งานเปลี่ยนกระบอกลมคลัตช์นะครับ เมื่อตรวจเช็คแล้วว่ามีอาการ ติดขัดเรื่องของการเหยียบแป้นคลัตช์นะครับ ก็จะต้องทำการตรวจเช็คนะครับทำการเปลี่ยนซีลต่างๆนะครับ ในกระบอกลมครับ ของรถบรรทุกขนาดใหญ่พร้อมกับน้ำมันคลัตช์ไปด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องของการ เปลี่ยนกรองไดเออร์ในระบบลมนะครับ ซึ่งเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งต้องใช้การเบรกนะครับ ก็จะมีเม็ด ดักความชื้นนะครับ ในระบบนะครับค่าใช้จ่ายประมาณ 3,500 บาทนะครับ ก็จะเปลี่ยนซีลเปลี่ยน เม็ดดูดความชื้นนะครับ การเปลี่ยน งานต่อไปคืองานเปลี่ยนผ้าเบรกของรถบรรทุกขนาดใหญ่ครับซึ่งต้องใช้เครื่องมือในการยกล้อนะครับ ซึ่งต้องใช้เครื่องจักรที่ ค่อนข้างจะมีถอดล้อนะครับ ถอดผ้าเบรกแล้วก็จะต้องทำการ อันใหม่เข้าไปแล้วก็ทำการย้ำด้วยเครื่องมือครับ งานเปลี่ยนจระบีลูกปืนล้อนะครับก็ต้องล้างบีลูกปืนล้อนะครับไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำมัน ดีเซลเป่าลมให้แห้งนะครับ มีการปรับตั้ง และ preload ของลูกปืนล้อครับ อย่างในรูปภาพนะครับก็จะมี ลูกปืนล้อเก่าครับจะต้องมาล้างทำความสะอาดให้เอี่ยมนะครับต่อจากนั้น ก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะครับก็คือเครื่องมือสำหรับการ อัดจระบีลูกปืนล้อนะครับ ซึ่งสามารถที่จะอัดได้หลายๆตลับนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้ ลำพูนอีซูเซลก็เข้าประกวด ครับได้อันดับ3ของบริษัทตีเพชรนะครับในเรื่องของเครื่องมือพิเศษนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ปัญหารถยนต์ด้วย คอมพิวเตอร์ก็จะเป็น เครื่อง วิเคราะห์ด้วยระบบ GIDSS นะครับ ซึ่งเป็น รถยนต์อีซูทั้งรถกระบะและรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับ เราสามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาได้ว่า เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับในระบบเซ็นเซอร์นะครับ ถอดประกอบเครื่องยนต์นะครับก็ จะมีห้องโอเวอร์ฮอล เครื่องยนต์และเกียร์นะครับโดยเฉพาะเพื่อรักษาอุณหภูมิและก็ความสะอาดต่างๆในศูนย์บริการนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมี หัวหน้าช่างครูฝึกในสถานประกอบการมาช่วยกันประกอบนะครับ ต่างๆมีการ ใช้ปากกาทำการ mark แต่ตัวนะครับซึ่งเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็ต้องมีการ mark ทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการลืมขันโบลต์หรือน็อตนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ครับเพลา ลูกเบี้ยวครับฝาสูบ หัวฉีด ในบนฝาสูบกระบอกสูบ ลูกสูบครับ บริการวาล์วครับก็จะมีต้องมีพิเศษนะครับในการไอตอกเปลี่ยนซีลนะครับ การจัดปากแหวนนะครับการทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆครับ ต้องให้ได้มาตรฐานครับตามสเปคนะครับทั้งแรงขันของ ค่าแรงขันของฝาสูบแล้วก็โบลต์ต่างๆครับต้องได้ตามสเปคเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ การโอเวอร์ฮอลเกียร์ครับก็จะต้องมีการวิเคราะห์ อาการเสียของระบบเกียร์นะครับว่า เกียร์ชุดไหนเข้ายากเกียร์ชุดไหนมีการสึกหรอ นะครับก็ต้องมีการเปิดดูคู่มือในการซ่อมทุกครั้งนะครับ การล้างชิ้นส่วนต้องสะอาดครับ อันนี้คือการ วิเคราะห์ด้วย GIDS SS นะครับ ซึ่ง ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะมีส่วนประกอบของชุดเกียร์นะครับ เวลาเราประกอบก็จะต้องประกอบตามลำดับนะครับ ก็จะมีค่าแรงขันต่างๆครับ ให้นะครับ <coughs> สิ่งที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้กับ ถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษา ในเรื่องของความมีวินัยในตัวเองนะครับ <coughs> การมีจิต ในการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ขยันอดทนต่อการทำงาน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับ การปรับตัวในการทำงานนะครับ แล้วก็แนวคิดของเจ้าของสถานประกอบการครับ สิ่งที่มีในสถานประกอบการเช่นเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ ก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ในห้องเรียนและห้องปฏิบัติการของแผนกช่างยนต์นะครับ แล้วก็ในความร่วมมือกับสถานประกอบการในการทำ MOU ในการส่งนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์ในสถานการณ์ต่อไปครับ สำหรับการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัททาราลำพูนอีซูซุจำกัดนะครับ ต้องโดยเฉพาะท่านผู้จัดการนะครับ ก็คือคุณชัดชัยปัญจบุรีนะครับ ผู้จัดการศูนย์บริการ และก็คุณชัยรงค์มีเงินทองกรรมการผู้จัดการเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ ให้ความคิดที่ดีนะครับ ในการนำไปใช้ในการ สอนให้กับนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพเชียงรายครับผมประทับใจเป็นอย่างมากที่ความเอื้ออาทรในการ ให้ความรู้และก็ประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ วิทยาลัยการอาชีพเชียงราย ซึ่งเป็นต้นสังกัดของผมนะครับ แล้วก็ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ได้เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้เข้าไปฝึกประสบการณ์ ผมก็จะนำความรู้ต่างๆที่ได้นะครับนำไปใช้ในการสอนนักเรียนนักศึกษาต่อไปนะครับ ในส่วนของผมก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ